โรงเรียนวัดพวงนิมิตร ตั้งอยู่หมู่ ห้า ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยพระครูวินิตปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดพวงนิมิตร มีเขตบริการทั้งหมด ห้า หมู่ ได้แก่ หมู่ สี่ บ้านโนนสมบัติ หมู่ ห้า บ้านพวงนิมิตร หมู่ หก บ้านเนินตะแบก หมู่ แปด บ้านหนองคุ้ม และหมู่ สิบ บ้านน้ำอ้อม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบหก คน เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน หกสิบแปด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน สองร้อยห้าสิบแปด คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย บิดามารดา มีอาชีพรับจ้างตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัว และส่งบุตรหลานมาโรงเรียน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน ครู ยี่สิบสาม คน พนักงานราชการ สอง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน อัตราจ้างจำนวน สาม คน จัดการศึกษาให้กับนักเรียนระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม มีเจตคติที่ดีต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม การจัดการศึกษาปฐมวัย ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อพัฒนาให้เด็กเติบโต และเข้าสังคม อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การคำนวณ พัฒนาความรู้โดยการสอดแทรกทักษะการคิดที่หลากหลาย เช่น การคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ลงมือกระทำด้วยตนเอง เรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนในชั้นอย่างราบรื่น
I I N Y Rainy มีฝนตก หิมะตกนั่นก็คือ snowy F O G G Y foggy แปลทันทีว่ามีหมอกหนา Windy มีลมแรง W I N D วันนี้มีเมฆมากมาย
เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับวัย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน บูรณาการสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ภายใต้การบริหารงานของนายมุนีสุรสาย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพวงนิมิตร นายสมศักดิ์แสงแจ่ม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพวงนิมิตร โดยสายงานบริหารได้ดำเนินการนิเทศ ติดตาม กำกับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ